ที่มีคนสงสัยในโลกออนไลน์มากที่สุดเลย ขอโทษที่จะต้องถามนะครับ คือ ฉาก สิบแปด บวกที่แสดงในเรื่องทั้งหมดเนี่ย แสดงเองหรือเปล่า
<laughs> จริงเป็นคำถามที่เห็นคนถามกันเยอะมากเลย แต่ว่าจริงๆเราก็ได้ตอบไปบ้างแล้วบางบางสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าก็คงแบบกระจายข่าวไปได้ไม่มากพออะไรเงี้ย แสดงเองค่ะ ฉากที่เป็นฉาก สิบแปด บวกอะไรเงี้ยนะคะ ในภาพยนตร์ก็คือแสดงเองหมดเลย ที่ที่หลายคนมาจับประเด็นเนี้ยว่า คิดว่าใช้ stand-in น่าจะเป็นเพราะว่าตอนตอน end credit อ่ะมันจะมีชื่อ stand-in ที่เขียนว่าแบบเป็นตัวแสดงแทนมิ้งอะไรเงี้ยค่ะ มีจริงๆค่ะ แต่ว่าฉากนั้นอ่ะเป็นฉากที่ บนรถแท็กซี่ที่ว่าแบบมีกล้องถ่ายติดมิ้งหน้ารถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนที่แท็กซี่ไปส่งตอนตีสามอะไรเงี้ยที่แบบเห็นข้างหลังมิ้งฝั่งนึงแล้วพอเลี้ยวรถกลับมาแล้วก็มีมิ้งอีกฝั่งนึงอันนั้นอ่ะคือใช้ stand-in ค่ะ แค่ฉากนั้นฉากเดียวแล้วก็ทุกฉากก็คือเล่นเองหมดเลยค่ะ
คลุกดินคลุกฝุ่นลงไปจมกองเลือดลงในในพื้นที่สกปรกทั้งหลายนี่
ใช่ทำเองหมดเลย
โอ้โห เออแล้วอย่างเงี้ย กองถ่ายเขา save เรายังไงอะ
กองถ่าย save ดีมากแบบมากจริงๆอ่ะคือไม่เคยเห็นกองถ่ายไหนที่ที่ให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจเรามากขนาดนี้เลย จริงๆใส่ใจตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้มีฉากพวกนี้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างคือดูแลดีมากๆ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับกับทุกๆคนในกองถ่ายแทบจะเท่าเทียมกันหมดเลยนะคะ อย่างของหนูเองก็จะเจอบทที่โหดหน่อยก็คือมันจะต้องมีแบบหลายๆฉากที่แบบอ่ะมันจะต้องใช้ความไว้วางใจแล้วก็จะต้องแบบมีการแบบ เออ <laughs> นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องมีการโป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ยเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยอะอย่างฉากที่เป็นกล้องวงจรปิดที่ที่สำนักงานเนี่ยค่ะคือฉากนั้นน่ะพี่โต้งค่ะเขาเลือกให้มีแค่ นักแสดงมีตากล้องแล้วก็มีพี่โต้งจริงพี่โต้งอยู่อีกห้องนึงด้วยนะแล้วก็เลือกที่จะดูในจอปกติเขาจะมีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆเพื่อแบบดูในขณะถ่ายทำแต่ว่าพี่โต้ง